รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับให้การต้อนรับเยาวชนไทยในโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่
ค่ะ
สิบสี่ ครับ นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับนายชนะเมียนเจริญตำแหน่งผู้แทนกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์วงข้าหลวงประธานฝ่ายสหรัฐอเมริกานำเยาวชนไทยที่เกิดและเติบโตจาก แปด รัฐนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยผู้ปกครองรวมทั้งสิ้น สองร้อย คนที่มาเยือนจังหวัดอุตรดิตถ์ในโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ สิบสี่ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับได้นำคณะเข้าสักการะอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โดยกิจกรรมนะคะก็ประกอบด้วยการเยี่ยมชมการเรียนการสอนที่โรงเรียนไตรศาสตร์วิเทศศึกษา เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้และสัมผัสวิถีไทยที่ศูนย์การเรียนรู้คูเปิลตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และนอกจากนี้ค่ะน้องๆเยาวชนไทยในโครงการนี้นะคะยังได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานต่างๆ เช่นทดลองเลี้ยงสัตว์และจับสัตว์อาทิปลาไก่เป็ดรวมถึงกิจกรรมกลางแจ้งเสริมสร้างประสบการณ์ด้านวิถีชีวิตคนไทยให้กับเยาวชนกลุ่มดังกล่าวค่ะ